โอเคค่ะทุกคนสวัสดีนะคะ วันนี้อยู่กับหมิวอีกแล้ว ดวงD พามูอยู่กับมูกับหมิว มูกับหมิวก็ต้องมามูที่วัดค่ะวันนี้หมิวมาจังหวัดนครปฐมนะคะ อยู่ที่วัดดอนขนากอ่ะวัดดอนขนากทุกคนอาจจะเคยได้ยินกัน ทุกคนอาจจะเคยได้ยินชื่อเสียงมาบ้าง เพราะว่าเขามีชื่อเสียงทางด้าน ความสวยงาม ความวิจิตรบรรจงของทั้งสถาปัตยกรรมและ จิตรกรรมเลยทีเดียวอ่ะวันนี้หมิวจะพามามูเรื่องอะไรก็เดี๋ยวติดตามกันเลยนะคะ ก็ที่นี่ปกติแล้วเนี่ยคือหมิวมานครปฐมบ่อยอยู่แล้ว แต่วัดนี้เนี่ยจริงๆอะวัดนี้เขามีมานานแล้ว เอางี้วัดนี้เนี่ยเขามีมาตั้งแต่ปีอะไรนะ สองสองสี่สองสี่ห้าศูนย์เขาเป็นอ่าสำนักสงฆ์มาก่อนนะคะ แล้วตอนนี้ก็นอกจากเป็นสำนักสงฆ์แล้วสำนักสงฆ์แห่งที่สิบสี่ของจังหวัดนครปฐมแล้วก็ยังเป็น วัดที่อ่าชีเนี่ยจะมาบวชชีกันด้วยทั้งตลอดทั้งปีเลยนะคะ ซื้อธูปเทียนแล้วก็ไหว้พระเรียบร้อยนะคะ อันนี้คืออุโบสถหลังเก่าเนาะเขาเรียกว่าอุโบสถเนาะมีทั้งหลังใหม่แล้วก็หลังเก่า หลังใหม่เนี่ยหมิวอะไปมาแล้ว ซึ่งสวยมากอ่ะเดี๋ยวหมิวจะพาไปดูเทพฮินดูกันนะคะ ที่นี่คือเอาจริงๆแล้วนะมันมูได้หลายอย่างมากเลย มาที่นี่จริงๆหมิวแอบเห็น เห็นอะไรนะ เห็นศาลเจ้าด้วย แต่ว่าอาจจะไม่ได้พาไปก็ขออภัยทุกคนด้วยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวหมิวจะเก็บมาให้ได้มากที่สุดโอเคค่ะ นี่เรากำลังจะ เข้าอุโบสถหลังเก่ากันแล้วนะคะ โอเคไป เข้าไปปิดกันค่ะ ตามหมิวมาเลย เดินระวังด้วยนะคะ เพราะว่าค่อนข้างชัน ป้า ที่เห็นว่ามีคนเขียนชื่อกันไม่ใช่ว่าเขามือบอนหรือเขาอะไรนะ อันนี้เป็นสิ่งที่เขาเขียนกันจริงๆ สามารถเขียนชื่อเขียนนามสกุลลงไปในใบในผนังโบสถ์ข้างในภายในเพื่อความเป็นสิริมงคลได้นะคะ ถ้าใครไม่อยากหยิบปากกาจากแถวนี้เพราะว่าบางทีมันอาจจะไม่มีหรือมันอาจจะไม่ติดก็พกกันมาได้นะคะ แล้วก็ตอนลอดอุโบสถเนี่ยพระอุโบสถเนี่ยก็ ท่องอิติปิโสไปด้วยอ่ะท่องอิติปิโสรอบที่หนึ่งเราเราวนสามรอบใช่ไหมคะเราท่องรอบที่หนึ่งรอบที่หนึ่งก็คือท่องอิติปิโสอิติปิโสเนี่ยจะช่วยให้เรื่องพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยนะคะ ท่องรอบที่สองสวากขาโตจะทำให้เราเนี่ยเป็นการท่องเพื่อว่าให้อายุของเรายืนยาวสุขภาพดีมากขึ้นแล้วก็ท่อง สุปฏิปันโนเนี่ยค่ะเพื่อที่จะทำให้เรารวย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 แปะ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  โอเคค่ะมาถึงแล้วมาถึง ไฮไลท์โอ้วันนี้มีหลายไฮไลท์จังแน่นอนเพราะว่าวัดนี้ไม่ธรรมดามูได้ครบจบเลยทีเดียวตอนนี้หมิวอยู่ข้างหน้าฟักทองยักษ์นะคะซึ่งเชื่อกันว่าถ้าเราลอดฟักทองยักษ์เนี่ย มันจะทำให้อ่ะฟักทองเงินทองไหลมาเทมาร่ำรวยเงินทองเงินทองอู้ฟู่นะคะเราไปลอดกันเลยเพราะว่าเรื่องเงินเรื่องทองอะเนาะ โอ้ อยากให้ทุกคนเห็นสิ่งที่หมิวเห็นตอนนี้มากสวยมากแล้วสวยกว่าที่คิดไว้มาก ตอนนี้เราก็อยู่ใน อยู่บนสะพานที่คือตรงนี้ล้อมรอบไปด้วยแม่น้ำนะคะไปด้วยสระน้ำสิอืมโอเคทำได้สวยงามมากเลยค่ะก็เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไป อ่าพระนอนปางสายญาตินะคะออกมาจากฟักทองปุ๊บเราก็จะพบพระนอนปางสายญาติเลยซึ่งอึ้งอยู่นะ ข้างหน้าจะเป็น พระนอนนะคะปางสายญาติใช่ไหมคะส่วนขวามือก็จะเป็นพญานาคเก้าตระกูลแล้วค่ะเดี๋ยว ภายในจะเป็นยังไงบ้างจะสวยแค่ไหนบ้าง ตามมา
นอกจากสถาปัตยกรรมความสวยงามของพระศรีสักยมุนีโคดมหรือพระนอนปางสายญาติขนาด สิบเก้า เมตรแล้ว ก็ยังมีถ้ำมุจรินและพญานาคทั้งเก้าตระกูลอีกด้วยค่ะ โดยการจำลองถ้ำมุจรินแห่งนี้นะคะ จะมีพระพุทธรูปปางเปิดโลกอยู่ด้านบนค่ะ และล้อมรอบด้วยพญานาคทั้งเก้าตระกูล โดยผู้คนส่วนใหญ่จะมาขอ เรื่องของโชคลาภการเงินและการงานค่ะ แล้วนอกจากนี้ก็ยังได้รับชมความวิจิตรบรรจงของสถาปัตยกรรมภายในถ้ำอีกด้วยค่ะ
ตอนนี้หมิวก็หลบมาอยู่ตรงข้างหน้าทางเข้าถ้ำมุจรินแล้วนะคะ ก็ อ๋อยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่เลยแล้วก็รู้สึกได้ถึงความแบบว่าขลังเลยนะคะ เห็นว่าเมื่อกี้แอบเมาส์ว่ามีคน เขาขอแล้วเขาได้ได้เยอะด้วยเยอะแบบหกหลัก โอเคค่ะทุกคนก็จบไปแล้วสำหรับการขึ้นไปสักการะแล้วก็เข้าถ้ำมุจรินนะคะ ก็อ่ะหมิวเตือนไว้อย่างหนึ่งก็คือทางขึ้นทางขึ้นไปสักการะ พระพุทธปางไสยญาติเนี่ยค่ะ ก็ขอให้ทุกคนระวังในเรื่องของการลื่นล้มด้วยนะคะ เพราะว่าบันไดค่อนข้างชันแล้วก็พื้นค่อนข้างลื่นเลยทีเดียวเขาคงใส่ใจในการขัดมาก แต่ว่ามันค่อนข้างลื่นนิดนึงค่ะเมื่อกี้หมิวก็เกือบหัวทิ่มหัวตำกันไปแล้วรอบนึงแล้วก็ถ้าใครอยากจะมานะคะ วัดนี้ตั้งอยู่ที่ ตำบลตำบลดอนยายหอมนะคะอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมสามารถแวะเวียนมากันได้มันก็ไม่ได้ไกลเนาะนิดเดียวเองจากกรุงเทพมหานครหรือจังหวัดใกล้เคียงยังไงก็ฝากวัดดอนขนากไว้ด้วยนะคะ มาครบจบมูได้ทุกอย่างเลยโดยเฉพาะพญานาคนะคะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ดวงD ด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าดวงD จะไปพามูที่ไหนก็อย่าลืมติดตามนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน